สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม AC ปิ้นพากินพาเที่ยวกลับมาอีกแล้วครับ วันนี้เราไม่ได้เข้าครัวทำกับข้าว แต่เราสั่งเมนูจากพอดีเพื่อนเพิ่งมาเปิดร้านใหม่อยู่ที่ย่างกุ้งนี่ก็เลยจะลองอุดหนุนดู เห็นเขาบอกว่ามีอาหารซีฟู้ดนี่นั่นเป็น Delivery มาฮะ เราให้ Grab มาส่ง เราไม่ต้องเดินทางออกไปข้างนอก เพราะว่าถ้าไปนั่งกินที่ร้านอ่ะมันก็ไม่ดี เพราะว่าตอนนี้ช่วงโควิดนู่นนี่นั่นมันก็จะไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ เราก็เลยสั่งมานะ เดี๋ยวเรามาดูกันเมนูมีอะไร นี่ให้ข้าวมาด้วยครับเนี่ย ข้าวนี้ไม่ได้สั่ง แกะแบบให้ดู เนี่ยกุ้งนึ่งซีอิ๊ว เป็นกุ้งแม่น้ำนะฮะ กุ้งแชบ๊วยหรือกุ้งแม่น้ำเนี่ย กล่องหนึ่งก็ได้ประมาณ10ตัวฮะ อันนี้ก็จะเป็นปูไข่ดองฮะ เป็นปูทะเลปูไข่ตัวใหญ่ไหมฮะ แกะให้ดู เนี่ยร้านนี้ฮะร้านเพื่อนที่เพิ่งจะเปิดมา เดี๋ยวผมขึ้นชื่อร้านชื่ออะไรไว้ให้เป็นร้าน BKK กังนำ เพิ่งจะเปิดใหม่ได้ยังไม่ถึง 2-3 เดือนเลยครับ เราก็เลยลองมาอุดหนุน ผมก็ไม่เคยกินเหมือนกันครับเนี่ย เพิ่งจะลองเคยกินครั้งแรกเหมือนกัน ลองเติมข้าวไปหน่อย นี่ไหมครับ ปูไข่ ไข่เน้นๆเลยครับเนี่ย ไข่เยอะมากครับเนี่ย ตัวใหญ่ เวลากินเราก็จะ เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ กลางปลาด้วย เดี๋ยวผมจะลอง ชิมน้ำจิ้มก่อน ส่วนมากร้านที่จะ อร่อยไม่ว่าจะเป็นซีฟู้ดหรืออะไรอ่ะ มันทีเด็ดมันอยู่ที่น้ำจิ้มอ่ะ ถ้าน้ำจิ้มมันโอเค ต่อให้ปูเขานึ่งมาดีหรือไม่ดียังไง มันก็โอเคครับ ถ้าน้ำจิ้มเขาทำรสชาติถึง เปรี้ยวหวานฮะ นี่ครับ ไข่เน้นๆเลยครับเนี่ย ไม่รู้รสชาติจะเป็นยังไงบ้างครับ ผมก็ไม่เคยกินเหมือนกัน ลองกินครั้งแรกเลยเนี่ย น้ำจิ้มมันราดเยอะๆเลยครับ มันทีเด็ดมันอยู่ที่น้ำจิ้ม แล้วก็คลุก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  นี่ครับ ไข่เยอะมากเลยครับเพื่อนๆ มาครับ ปูสดนะเนี่ย ไข่มันจะออกหวานๆ เดี๋ยวผมจะลองกินกับข้าวเปล่าข้าวสวยดู มาครับเนี่ยเต็มๆคำเลยฮะ ไข่เยอะมากครับเนี่ย ไข่มันจะออกสีแดงๆ ไข่เหมือนไข่เค็ม ไข่แดงที่ผมเคยเอามาทำเป็นไข่ดองน้ำปลาเหมือนกันเลยฮะสี มันจะออกมันๆนะเพื่อนๆ ผมลองกินตัวดูบ้าง แข็งเพื่อน นี่ฮะ นะครับเนี่ยไข่เน้นๆเลยครับเนี่ย นี่ในส่วนของตัวฮะ ตัวหนึ่งผมก็ว่าน่าประมาณสัก4 ขีดได้ครับ น้ำจิ้มใส่ไปหน่อย กินยังไง มันกินยังไง นี่ส่วนเนื้อทั้งนั้นเลยครับเนี่ย มันติดอยู่กับขาปู นี่ครับ เอาน้ำจิ้มหน่อย นี่ครับไข่ล้วนๆเลยครับเนี่ยเต็มคำเลยครับเต็มช้อนเลย ไข่เยอะมากครับเนี่ย มาครับ อันนี้ไม่ต้องกินนะไม่ต้องทดลอง ไม่ได้ กี่นาทีอะ ถึง 10 ยัง เดี๋ยวก่อน โอ้ มันจะเข้ามือไปทางนี้ เลือดแหละ เจ็บเลย แกะเฉยๆ ไปแล้ว นี่ฮะ สั่งมามีอยู่สองกล่องสองตัวฮะ ตัวใหญ่มากนะครับเนี่ย นี่นะ ผมเปิดให้ดูข้างในฮะ นี่ครับ ไข่ ใหญ่มากเลยครับเพื่อนๆทุกคน ผมก็เพิ่งเคยลองกินอยู่ครั้งแรกเหมือนกัน ก็ใช้ได้เลยครับเนี่ย ผมฝากร้านเพื่อนด้วยนะฮะ มีเบอร์ มีชื่อร้าน มีที่อยู่ฮะ แต่สำหรับคนที่อยู่ที่ไทยผมไม่แน่ใจว่าร้านเขาเปิดที่ไหน เดี๋ยวผมลองสืบให้อีกทีหนึ่ง แล้วเดี๋ยวผมก็จะลงไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างฮะ เอาละครับ ไอ้คลิปนี้เป็น ผมไม่ได้ออกไปข้างนอก ผมเอาสั่งเข้ามากินข้างใน ถ้าวันไหนที่ออกไปได้เราก็จะออกไป แต่ถ้าวันไหนเราไม่ได้ออกไปข้างนอก เราก็จะสั่งเป็น delivery มาส่งที่นี่ มันก็ดีอย่างหนึ่งคือเราก็ปลอดภัยด้วย เซฟตัวเอง เพราะตอนนี้ก็รายชื่อผู้ติดเชื้อก็เริ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แต่รายชื่อผู้รักษาหายก็มีลดลงขึ้นทุกวันทุกวันนะ ก็ยังไงก็ฝากทุกคนดูแลตัวเองด้วยนะครับ งั้นผมขอขอบคุณมากครับสำหรับที่ติดตามครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สุดท้ายนี้ผมขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้านล่างนี้ให้ด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ ครับ